เขาคนนั้น
ก็คือ
ก็คือสามมาครับขอซาวหน่อยครับแอดมินครับซาว
ขอซาวแบบรัวๆบูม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 ว้าวว้าวว้าว สวัสดีครับน้องเพชรครับเรา phone in สดๆเลยนะ
ครับสวัสดีครับ ได้ยินไหม
สวัสดีครับน้องเพชรครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินไหมได้ยินไหม
ได้ยินครับได้ยินครับตื่นเต้นไหมลูก
ตื่นเต้นครับ
โอ้โหเสื้อสวยนะเสื้อสวยนะเสื้อเหมือนกันเลยนะ โอเคน้องเพชรแนะนำตัวให้เพื่อนเพื่อนพี่น้องๆในแฟนเพจ Magic Esport รู้กันหน่อยครับ
ครับก็สวัสดีนะครับชื่อเพชรครับชื่อในเกม PetDrET นะครับ ตำแหน่ง attacker มาจากธีรทรไฟครับ
นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง PetDrET PetDrET เดี๋ยวมีคำถามถามเพชร
ใช่เดี๋ยวเราจะมีคำถามมาถามเพชรนะคะ
เดี๋ยวต้องถามตรงนี้ก่อนว่าตอนต้องถามเพชรก่อนว่าตื่นเต้นไหมเพชรตอนนี้
ก็นิดหนึ่งครับ ตื่นเต้น ไม่เคยทำอะไรแบบนี้เหมือนกัน
ต้องบอกนะไลฟ์สดเปิดตัวครับ
โควิดเนาะ
โควิดครับผมเลยไม่สามารถมาถ่ายแบบสวยๆให้เพื่อนๆดูกันได้ หรือแบบว่าโพสอะไรก็ได้ก็เลยแบบไลฟ์สดเปิดตัวน้องเพชรไปเลยแล้วก็หากิจกรรมเล่นกับแฟนคลับฉลอง18,000 ล้านติด18,000 คนติดตามแล้วกัน เสียงได้ยินไหมครับได้ยินชัดไหมโอเคเดี๋ยวคำถามแรกพี่ถามเลยแล้วกันนะ
ครับ
ว่าเพชรรู้สึกยังไงที่ได้เข้ามาร่วมทัพกับ Magic Esport ในปีนี้ครับ
ก็ดีใจครับที่ได้มาร่วมทีมกับ MG ครับแล้วก็ตื่นเต้นมากๆครับที่ได้กลับมาเล่นกับ น้องๆที่เคยเล่นด้วยกันอยู่แล้ว ลีออนชิกซิ่งเนี่ยครับก็ตื่นเต้นครับ
ก็คือเราเคยเล่นกับลีออนกับชิกซิ่งตั้งแต่ยุคสมัย Golden Cat Academy กับ Tokyo Striker ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ให้ สาวๆถามก่อนพี่จะได้มีกำลังใจตอบเหมือนว่าอยากคุยกับพี่อะ
มีคนสงสัยนะคะว่าสไตล์การเล่นนะคะคิดว่าสไตล์การเล่นของตัวเองเนี่ยเหมาะกับเมจิกมากน้อยแค่ไหนคะ
สไตล์การเล่นนะครับก็ สไตล์การเล่นผมว่าไม่น่ามีปัญหามากครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือเคยเล่นกับน้องๆอยู่แล้ว แล้วก็เหลือแค่การปรับจูนเล็กน้อยครับผมว่าผมน่าจะเข้ามาช่วยเตือนให้ระวัง เรื่องต่างๆในเกมครับน่าจะช่วยเรื่องนี้ได้
เป็นทีมเวิร์กเลย
ครับ
เพื่อนๆในแฟนเพจสามารถถาม PetDrET ได้นะครับผมจะถามคำถามน้องให้หมดเลยถ้าอยากคุยอะไรก็ต้องบอกว่า PetDrET จะมาเล่นเดินคู่กับชิกซิ่งใช่ไหม
ครับ
เอาพี่ถามหน่อยว่าเราจะแบบตกใจป่ะเพราะวันก่อนพี่ดู stream ชิกซิ่งมัน stream PUBG 16-17 ชั่วโมงอะ เกมเดียว
ตกใจครับ
เราไหวไหมเราคิดว่าเราจะเดิน
เห็นทุกวัน
เดินคู่ไหวไหม
โอ้โหต้องยอมครับเล่นทั้งวันทั้งคืนเลย
ล่าสุดแล้วที่นอนทิ้งไปแล้วไม่นอนแล้ว
ล่าสุดไม่นอนนะครับนอนบนโต๊ะคอมมันละ เดี๋ยวคำถามต่อไปพี่จะถามว่าอยากให้เพชรพูดถึงแนวทางของเพชรกับ Magic Esport ในอนาคตหน่อย
แนวทางอะครับตอนนี้ก็ หลังจากเข้ามาก็ต้อง ตั้งใจซ้อมอะครับต้องรีบจูนกันให้เร็วที่สุดครับเพราะว่าลีกเปิดปีหน้าแต่ว่า เราก็ต้องใช้เวลาปรับจูนกันให้มากที่สุดครับเพื่อให้แบบไม่มีข้อผิดพลาดเยอะในลีกครั้งหน้าครับ
อ๋อ
ต้องตั้งใจ
แสดงว่าปีหน้า Magic Esport มาแน่ใช่ไหม
ยิ่งใหญ่แน่นอน
มาแน่ครับมาแน่
มาเลยมาแล้วดิเราต้องมาแล้วดิ มาแล้วดิ ไม่ได้ไปเราต้องมาแล้วดิเราต้องมาได้แล้ว
มาแน่ครับ
โอเค เอ้ยคำถามต่อไปพี่
เป้าหมายที่ตั้งไว้นะคะในการมาร่วมทัพกับเมจิกค่ะไว้ถึงไหนแล้วคะ
ครับ ก็เป้าหมายแรกที่มาร่วมทัพก็ ให้ติด top Pro League ครับได้ไปเล่น APAC เลย เป้าหมายที่ตั้งไว้
อยากเล่น APAC ไหมทำไมไม่โหลดอ่ะ หรือว่า
นั่น APEC ครับ <laughs> นั่น APEC
อ๋อโอเค โอเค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  โอเคแล้วก็คือพี่ถามเป็นว่าสมมุติว่าถ้าปีหน้าใช้กฎเก่ากลับมาแข่งอ่ะกฎเป็นกฎคะแนนอ่ะคิดว่า
ครับ
เราจะน่ากลัวมากขึ้นกว่าเดิมเพราะเป็นกฎไก่แล้วดูเหมือนเมจิกทรงไม่มีอะไรเงี้ยต้องเข้าตำหนักแต่ถ้าเป็นกฎเก่ากลับมาคิดว่า เราจะไปได้ไกลแค่ไหน
ถ้ากฎเก่ากลับมาก็ ผมว่า น่าจะดีครับน่าจะมันนะเพราะว่ากฎเก่ามันสามารถพลิกแพลงอะไรได้หลายอย่างครับไม่เหมือนกฎใหม่ที่แบบ มันบางทีมันทำให้เราคิดว่าเราต้องได้ไก่มากเกินไปอะไรเงี้ยครับบางทีมันกดดันเราเองอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นกฎเก่าเราสามารถแบบหาแต้มทางอย่างอื่นได้แทนที่จะแบบเสี่ยงเข้าไปเล่นเพื่อลุ้นแชมป์อย่างเงี้ยครับ
ก็คือกฎเก่ามังกรกลับมาพยองแน่
ครับ
โอเคเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราจะคอมเมนต์ตอบคำถามคอมเมนต์แล้วก็ถามน้องไปแล้วกันนะ
ครับ
โอเคครับ โอเค
เล่นดูเลยพี่
คน
มีใครจะถามคำถามน้องไหมครับ
มีใครอยากจะถาม
มีคำถามอะไรบ้าง
ลองเล่นดูเลย
แทนใครครับ ใครออกบ้างครับขอบคุณครับ
อ๋อโอเค
น้องฝึกไหม
พี่ฟูต้องเปิดไมค์นี้
อ่ะไม่ได้ยินนะ พูดนี้ก็ได้ยินพูดไหนก็ได้ยิน
โอเค เขาถามไปนะ
แทนใครครับใครออกบ้างครับ
อ๋อ ถามว่า PetDrET แทนใครครับแล้ว ตอบไม่ได้ครับวันนี้ คือ มาแล้วคนแรกมาแล้วแน่ๆคนแรก แต่ที่เหลือต้องติดตามเอาว่าจะมาหรือไม่มา
ต่ำไม่เด็กวันแมน
นี่มีคนถามว่า MG จะเปลี่ยนโค้ดไหมครับ
MG โอ้โหโค้ดเปลี่ยนไม่ได้ เปลี่ยนโค้ดถ้าให้เปลี่ยนเราเปลี่ยนโค้ดก็คือได้แล้วกัน เด็ดคิดว่าถ้าสมมติเปลี่ยนโค้ดนี่ได้ไหม
เปลี่ยนโค้ชครับ เปลี่ยนโค้ชไม่ดีครับตอนนี้
อ๋อโอเคมีคน
แรงจูงใจทำให้ร่วม MG ถามดิ
แรงจูงใจ
และ
มีคนถามว่าแรงจูงใจที่ทำให้มาร่วมทีม MG
คืออะไรครับ
คืออะไรครับแรงจูงใจ
แรงจูงใจ ก็น่าจะเป็น เลออนนะครับ อยากกลับมาเล่นกับน้องครับ
เต้น้อยถามว่าคนนี้ที่รอดจากสคริปต์เกมป่ะครับไม่ใช่ครับ
คือเกม
นะ
เต้สคริปต์เกมนี่คนนะเต้เห็นไหมเห็นหน้าไหมพี่เบอร์หน้าไว้ อะไรอะไรหลีกๆนี่แหละไม่ใช่นะ โอเค
โค้ชมาแฮม
ฮะ
โค้ชมาแฮม
อ๋อโอ้โหโค้ชตกใจเลยพอถามว่าเราจะเปลี่ยนโค้ชไหม
เพชรคิดว่าอยู่ข้างสวยไหม
เพชรคิดว่า พี่ฝ้ายสวยไหมครับ
สวยครับสวย
มีคน ถามจริงเหรอโอ้โหใครครับเนี่ย
ใครถามครับเนี่ย
ลิเวอร์พูลครับชนะ 2-0 ครับอ๋อ โอเค โอเค ระหว่าง PetDrET กับ PetDrET พี ระหว่าง PetDrET กับ PetDrET PLM จะเสริมใครบ้างครับ ระหว่าง PetDrET กับ PetDrET PLM จะเสริมใครบ้างครับ
เปิดก่อน
น้องเพชรมีคนถามว่าได้สวดมนต์ก่อนตัดสินใจมาไหมครับ
สวดมนต์ ไม่ได้สวดครับไม่ได้สวด
บ้านไม่ได้
พอดีที่แคมป์น้ำยังไม่ท่วมครับ
คนถามว่าตอน ดูกับเพชรเด็กคิดนานไหมคะ
คิดนานไหมครับน้องเพชร
อะไรนะครับมันตะกี้มัน
ต อนมี ตอนพี่ตามติดต่อไปหรือใครติดต่อเข้าไปว่าอยากจะเอาเราเข้ามาร่วมทีมอ่ะเราคิดนานไหมว่าแบบเอ้ยจะมาร่วมเมจิกเลยไหมหรือแบบใช้เวลาคิดกี่วันไหมอะไรเงี้ย
ก็คิดไม่นานเท่าไหร่ครับ
ประมาณกี่วัน
ประมาณ 2-3 วันครับ
โอเคเดี๋ยวอีก สุดท้ายนะ ผมกับเพชรเด็กใครเด็กกว่ากันครับ
โอ้โห
คำถามจากใครเนี่ย
ขณะที่ข้ามไปเลยครับ
ธนกิจ
ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับ
เพชรเด็ดฉีดวัคซีนยังครับ
ยังเลยครับ จองนานมากแล้ว
ไฟตอนนี้ที่แคมป์เราไม่มีไฟเซอร์ครับมีไฟเบอร์ก่อนได้ไหมล้างท้องก่อน
โอ้โห
จะมีสิทธิ์เห็น MG โคเจมไหมครับไอ้มันเป็นตำนานครับคนนั้นอ่ะ มันถึงเวลาของโกเจมแล้วล่ะต้องลุยแล้วน้อง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณแอนเยอะมาก อันนี้ใช่อันนี้ปะพี่โลซิเต็ดปะ เจอกันขอแบบเดินสายเลยนะไม่ต้องคุยกันพี่มอสบอก
ได้ครับได้
น้องบอกได้ครับ
ก็เกินไปน้อง
เอ้ยเกินน้อง MG แอมยูมา MGM Yuma
ผ่านไปนานแล้ว
อ๋อ มีใครอยากจะถามคำถามน้องไหมผมให้อีกสัก3คำถามก่อนที่น้องจะลงเพราะเดี๋ยวน้องก็ต้องไปซ้อมทีมต่อแล้วเพราะว่าโค้ชมาตามแล้วถ้าดูในไลฟ์อ่ะ จริงๆพี่ต่ำเป็นโค้ชที่ไอ้นี่มากนะวันที่ผมมาถ่ายงานแล้วก็ได้แบบคุกคีอยู่กับแกประมาณแบบว่า1 อาทิตย์2 อาทิตย์อะเชื่อปะ ไม่เคยเปิด PUBG ดูเลยอะ <laughs> ดูแต่ละเดแต่พาทีมไปแพทถึง2 รอบแล้วเป็นไงอะ
แล้วถ้าเปิด PUBG
เป็นไงถ้าเปิด PUBG นี่ได้ไปแต่รอบแรกแล้ว
น้องเพชรเล่นตำแหน่งอะไรครับ
อ๋อน้องเพชรเล่นตำแหน่งอะไรครับ
เล่น Attacker ครับ
เป็นตัวหนึ่งหรือตัวสองครับเพชร
ได้หมดครับทั้งหนึ่งทั้งสอง
เป็นไงครับผมคำตอบจากผู้เล่นใหม่ของเมจิกครับ
M4 กับ M4 กับเบอร์ริวครับเรียกอะไร
M4 กับเบริวเลือกอะไรครับ
เบอร์ริวครับ
เบอร์ริว
SLR mini
SLR mini
SLR ครับ
อ๋อ
ขนาดด่านไหนมากกว่ากันอีรันเกล
เพชรว่าเพชรมั่นใจอีรันเกลหรือมิลาม่ามากกว่ากัน
อีรันเกลครับมั่นใจมากกว่า
MG Server เปิดตัววันไหนครับ
MG Server อ๋อ ทักหลังมาได้เลยครับผมพี่โอ เดี๋ยวผมทำคลิปให้ครับ
บอกจะได้ปักแล้วปักตัวเลย
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราจะลงแล้วนะครับเดี๋ยวให้น้อง ไปซ้อม อย่าให้ ใช่ครับที่กำลังรอเชียร์เราอยู่
ครับก็ฝากถึงแฟนคลับ Magic Esport ทุกคนนะครับเข้ามาผมเข้ามาก็จะทำให้เต็มที่ครับแล้วก็ ตั้งใจทุกรายการทุกการซ้อมครับก็ฝากเชียร์ด้วยครับ
ฝากช่องทางการติดตามเลยครับ
ช่องทางการติดตามก็ เดี๋ยวน่าจะกลับมา stream ครับที่ Twitch ครับชื่อช่องก็ PetDrET เลยครับตรงตัวเลย
พี่อยากรู้ว่า PetDrET นี่มาจากอะไร
เพชรเด็ดชื่อครับจริงๆจริงๆตั้งแต่ให้อ่านว่า PetDrET ครับ
เพชร
เด็ดข้างหลังมันเด็ดที่
อ๋อเด็ดเพชรเด็ด
ตั้งใจใช่
อ๋อ PetDrET
มันไม่มีความหมายครับตั้งเพราะว่าตั้งแต่เด็กแล้วเห็นคำนี้มันขึ้นมาก็เลยเอามาต่อท้ายชื่อตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อตอนแรกพี่คิดว่าแบบเราชื่อเพชรแล้วก็แบบว่าสไตล์การเล่นเราแบบดูเด็ดเผ็ดดันอะไรเงี้ย
อ๋อไม่ใช่
เพชรเด็ดอะไรเงี้ย
ที่ตั้งใจ
ไม่ต้องภาษาไทย โอเคฝ่ายเขาทางเสร็จตามเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เดี๋ยวเราจะเห็นเพชรแน่ๆหลังจากวันนี้เพราะว่าเพชรจะเริ่มเข้ามาซ้อมกับทีมแล้ว อันนี้คือผู้เล่นคนแรกนะ ไม่ได้บอกว่าเสริมกี่คนแต่มีอีกแน่
ติดตาม
ใช่อันนี้คือพายุเดี๋ยวเราไปจะเป็นสึนามิมา รอเลย รอเลยสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราลาเพชรก่อน
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปเจอครับน้องเพชร
ครับ
ไปเจอที่แคมป์ครับ
นี่เดี๋ยวเราสองคนแล้วตอนนี้